กราบสวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 17 พฤษภาคม 2567 ตอนนี้เป็นเวลา 22 นาฬิกา 50 นาทีโดยประมาณนะครับ ตอนนี้ป้อมก็อยู่ที่ถนนสุขุมวิท ช่วงประมาณซอย 75 หรือแยกอ่อนนุชครับ เลี้ยวซ้ายไปถนนศรีนครินทร์ ตรงไปไปอุดมสุขบางนาครับ สิ่งที่ประชาชนนะครับ พบเห็นเป็นประจำ แทบจะเป็นประจำนะครับ ก็คือด่านนะครับ ดูครับว่าวันนี้จะมีอีกหรือไม่นะครับ ด่าน สน.พระโขนงเนี่ยถือว่าขึ้นชื่อนะครับ ชื่อเสียงเนี่ยถือว่า โอ้โห โด่งดังครับ ในการตั้งด่านแทบทุกวันครับ ประชาชนเห็นนะครับ หลายคนที่ออกมาพูดจากันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ว่าทำไมต้องตั้งด่านกันขนาดนี้นะครับ แทบทุกวันแบบนี้ พื้นที่แถวนี้มันเป็นยังไงครับนะ มันเป็นยังไงถึงต้องตั้งถึงขนาดนี้นะครับ หน้า สน. ตั้งกันไปเป็นจุดๆ หย่อมๆ แบบนี้นะครับ ประชาชน โอ้โห เขารำคาญครับนะ จะตั้งอะไรขนาดนี้ สน. อื่นเขายังไม่เห็นมีแบบนี้เลยนะครับ และประชาชนเนี่ยร้องเรียนมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ถ้าเลี้ยวไปนะครับ ก็อาจจะไปเจอนะครับ ถ้ามีเดี๋ยวรอลุ้นนะครับ พวกเราลุ้นไปด้วยกันว่ามีไหม แต่ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับ สวมหมวกกันน็อกนะครับ อย่าเปิดช่องว่างนะครับ ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับดำเนินคดีได้ อย่าหาทำนะครับ ต้องเคารพกฎหมาย เคารพกฎจราจรนะครับ เนี่ยซ้ายผ่านตลอดเนี่ยเขาจะมีบอกอยู่นะครับ สามารถเลี้ยวได้นะครับ มีซ้ายผ่านตลอด การจราจรก็ย่ำแย่อยู่แล้วนะครับ ถนนสุขุมวิทหรือถนนเนี่ยอ่อนนุชนะครับ เนี่ยเป็นแยกอ่อนนุชนะครับ เลี้ยวมาถ้าชะลอตัวก็น่าจะมีครับ อันนี้ผมประเมินไว้นะว่าน่าจะมีนะครับ เรามาดูพร้อมๆ กันนะครับ นี่ครับ นี่มีจริงๆ ครับนะ โอ้โห มันสุดยอดจริงๆ นะครับ ด่านแบบนะ กรวยไม่มีนะครับ โอ้โห คือกรวยไม่มีแบบน่าสุดยอดจริงๆ นะครับ คุณเห็นนะครับ พฤติกรรมไหมเนี่ย ไอ้แบบเนี้ย มันทำกันแบบนี้นะครับนะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยมีกรวยนะครับ มันสุดยอดจริงๆ นะครับ ตำรวจไทยเนี่ยมันสุดยอดจริงๆ นะครับ โอ้ย มันอะไรกันนักกันหนาครับนะ สังคมนะ เห็นไหมทุกคน ระมัดระวังกันแล้วกันนะครับ เราทำอะไรไม่ได้นะครับ ระมัดระวังกันแล้วกัน โอ้ เหนื่อยครับ เหนื่อยแบบนี้